สวัสดีครับ ใครที่ถูกอายัดบัญชีอยู่นะครับ ไม่มีความรู้หรือว่า ยังไม่มีประสบการณ์หรือครั้งแรกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ทางคุณเบียร์ก็ได้สร้างกลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับ การถูกอายัดบัญชีนะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์แล้วครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาศึกษานะครับ คนที่โดนหรือ คนที่ยังไม่โดนนะครับ ก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมเป็นกลุ่มฟรีนะครับ เป็นกลุ่มช่วยเหลือนะครับ คนที่ถูกอายัดบัญชีนะครับ ผมจากคุณเบียร์เองที่สร้างนะครับทำเพื่อ พี่ๆทุกท่านนะครับ ผมเพราะว่า ก็เป็นความเดือดร้อนของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผม ก็เข้ามาในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube นะครับ คุณเบียร์นะครับ ผม อันนี้ทำเพื่อพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม ก็ เข้ามาได้นะครับผมขอบคุณครับ